ฮัลโหลแพรว่าไง หยุดยาวเนี้ยจะมีทัวร์มาลงเหรอ งั้นเราต้องเตรียมติดต่อรถและที่พักไว้แล้วนะ
ได้เลยจ้า ไม่มีปัญหาจ้า ฮัลโหลที พอดีช่วงนั้นรถจะไม่ว่างอ่ะ คงต้องหาเจ้าใหม่นะ
ฮัลโหลแพรลองติดต่อไปที่นี่ดูสิ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้แพรจัดการให้
อ้าวทีเป็นไง ได้ข่าวว่าจะมีทัวร์มาลงเยอะเลยเหรอ ขาขึ้นเลยนะ
ใช่ขาขึ้น ขึ้นทุกอย่างเลย โดยเฉพาะค่าโทรศัพท์เนี่ย บินมาทีไรเห็นแล้วเพลีย
ใจเย็นๆ เอางี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีลดต้นทุนค่าโทรศัพท์ให้
โห ดีเลย ยังไงเหรอ
ใช้ CAT Hosted PBX โทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตแบบผมสิ
CAT Hosted PBX อืม น่าสน ว่าแต่มันคืออะไรยังไงอะแล้วที่สำคัญต้องลงทุนแพงหรือเปล่า
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง ติดตั้งง่าย ใช้ง่าย จ่ายน้อย มา ผมจะอธิบายให้ฟัง CAT Hosted PBX เป็นบริการโทรศัพท์ผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ที่ผู้ใช้บริการสามารถใช้ร่วมกับอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่แล้วได้เลย โดยไม่ต้องเดินสายโทรศัพท์ ใช้งานผ่านโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ IP Phone หรือผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนก็ได้ ผู้ใช้งานจะได้รับหมายเลขโทรศัพท์พื้นฐาน เมื่อมีคนโทรเข้ามา จะได้ยินระบบเสียงตอบรับอัตโนมัติ IVR
สวัสดีค่ะ บริษัททีไทยทัวร์จำกัด ติดต่อคุณทีกด 1001 คุณแพรกด 1002
เมื่อมีคนโทรออกจะแสดงหมายเลขที่เราใช้งานทำให้ปลายทางรู้ว่าโทรมาจากบริษัทใด เพิ่มความน่าเชื่อถือ โทรหากันภายในฟรี เพียงกดหมายเลข 3 หรือ 4 หลัก สามารถเพิ่มหรือลดเบอร์ได้ง่ายๆ ตามความต้องการ อยู่ที่ไหนก็ไม่พลาดการติดต่อ โทรได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ต เจ้าหน้าที่ CAT ดูแลระบบให้ 24 ชั่วโมง CAT Hosted PBX ต่อยอดความสำเร็จให้องค์กร ติดต่อกันได้ทุกที่ทุกเวลา Office Everywhere เป็นไงที สะดวกสบาย หายห่วงแล้วใช่ไหม ใช้ CAT Hosted PBX เลยมีอะไรดีๆเพียบ
โอเค เยี่ยมไปเลย งั้นผมต้องรีบไปสมัครซะแล้ว ฮัลโหล ว่าไงแพร โอเค ได้เลย จัดไป
ฮัลโหลที เรื่องที่ให้ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ฮัลโหล แพร เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินนะ
สวัสดีค่ะ บริษัททีไทยทัวร์จำกัด
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมารอลูกทัวร์อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับ อ๋อ เรื่องที่พักพร้อมครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ
สยามบูติกรีสอร์ทสวัสดีค่ะ
ดิฉันแพรจากทีไทยทัวร์ที่จองห้องพักไว้ 40 ห้อง จะโทรมา confirm ค่ะ
ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมบอกได้นะคะ
ก็มีนิดนึงอะนะคะ โทรมาสายไม่ค่อยว่างเลยอะค่ะ สงสัยคงต้องเพิ่มเบอร์แล้วมั้งคะ
อ๋อ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทางเราจะได้ปรับปรุงต่อไปค่ะ
อ้าว เป็นไรคุณ ลูกค้าว่าไงบ้างล่ะ
ก็บ่นนิดหน่อยค่ะ ว่าสายเราไม่ค่อยว่าง แนะนำให้เพิ่มเบอร์ค่ะ
อ๋อ เออ ผมก็ลืมไป ช่วง high season hot hot ก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เราใช้ CAT SIP Connect อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจัดการเพิ่มคู่สายให้เลย
ดีเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้จะมีกรุ๊ปทัวร์มาลงเยอะด้วย ว่าแต่ CAT SIP Connect เป็นยังไงคะ เพิ่มคู่สายได้ด้วยเหรอคะ
อยากรู้ละสิ มาดูนี่เลย CAT SIP Connect เป็นบริการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต VoIP ที่เชื่อมต่อระหว่างชุมสายโทรศัพท์ของ CAT กับตู้สาขาของผู้ใช้บริการ โดยสามารถเชื่อมต่อได้ 3 รูปแบบด้วยกันคือ แบบ A เชื่อมต่อกับตู้สาขาแบบ IP PBX แบบ B เชื่อมต่อกับตู้สาขาที่เป็น SIP Server แบบ C เชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์แปลงสัญญาณ VoIP เพื่อเปลี่ยนเป็นสัญญาณอนาล็อก ก่อนจะต่อเข้ากับตู้สาขา PABX จุดเด่นของบริการ CAT SIP Connect CAT SIP Connect เพิ่มหรือลดจำนวนคู่สายได้ง่ายตามความต้องการ ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายด้วยค่าโทรที่ประหยัด ได้รับหมายเลขตามจังหวัดที่ขอใช้บริการ หากย้ายออฟฟิศก็สามารถนำหมายเลขเดิมไปใช้งานต่อได้ CAT SIP Connect โทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อความสำเร็จ ง่าย สบาย ลดค่าใช้จ่ายให้องค์กร
สวัสดีค่ะ สยามบูติกรีสอร์ทยินดีให้บริการค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวโอนให้นะคะ สักครู่ค่ะ
เป็นไงบ้าง ผมใช้ CAT SIP Connect เพิ่มคู่สายให้แล้ว ดีขึ้นไหม
เยี่ยมเลยค่ะ โทรเข้าออกง่ายสบายลูกค้าก็ happy ดีดีไม่มีปัญหาเรื่องโทรเลยค่ะ
Excuse me, since there's a heavy blizzard in my country, so I would like to postpone my flight. Could you please help contact the call center of Thai Sky Airways?
You're welcome. Wait for a minute, please. นี่คุณ เดี๋ยวช่วยติดต่อ call center ของสายการบินไทยสกายให้ผมทีนะ
ได้ค่ะ
Welcome to Thai Sky Airways. What can I do for you?
Hello, my name is John. I would like to postpone my return flight to London since there is a heavy blizzard there.
All right. Please let me know your booking number or ticket number. Then I will contact our London office to postpone flight for you. All right, Mr. John. We already postponed flight for you. The new booking will be sent to your email shortly. Thank you to fly with us.
เออ คุณวิชิต ผมเห็นใบแจ้งยอดค่าบริการโทรศัพท์ล่าสุด ลดลงไปเยอะเลยนะ ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ CAT One Connect เนี่ย
แน่นอนครับ เพราะบริการนี้ให้อะไรดีๆ เราเยอะ CAT One Connect เป็นโทรศัพท์พื้นฐานที่เหมาะกับการใช้งานของกลุ่มธุรกิจที่ต้องการคุณภาพเสียงที่คมชัด เพื่อการติดต่อสะดวกสบายทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ มีบริการหลายรูปแบบให้เลือกใช้ได้ตามความต้องการ ทั้งแบบอนาล็อก แบบ ISDN BRI สำหรับการใช้งาน video conference และแบบ ISDN PRI หรือ E1 ผ่านตู้สาขาโทรศัพท์ PABX ใช้งานได้พร้อมกันถึง 30 คู่สาย คุณภาพเสียงคมชัด ยิ่งใช้มาก ยิ่งลดมากขึ้น มีส่วนลดพิเศษตามยอดการใช้งาน ทั้งโทรภายในประเทศและระหว่างประเทศ CAT One Connect ต่อตรงคมชัด ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ยิ่งใช้ ยิ่งประหยัด
อืม ดีนะ ที่เราใช้ CAT One Connect คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมจริง ๆ
ใช่ครับ แถมประหยัดค่าโทรเห็นเห็น
แล้วก็ติดต่อรวดเร็วทันใจ เสียงชัดเจน ได้ใจลูกค้าไปเต็มๆเลยค่ะ <laughs>